สวัสดีครับ อ๋อมาดูเสียคริส โอ้ข้าวแถวนี้ยังอยู่นะครับนี่ ฝากติดตามนะครับช่องดั้มซิ่งดินระเบิดนะครับ
ครับนี่เรา ตั้งตัวนี้รุยสัน
อืม อ๋อ เดี๋ยวไล่ไล่ไปเรื่อยๆเลยครับ รถสองคันไม่นานหรอก
เออถ้าลงสองคันก็ลงสองคัน
ครับลงทีเดียวสองคันเลย ตามตามกันไปเลยขึ้นไปทีละเจ้าทีละเจ้าไปเลย
ทีละเจ้าไปเลยไป
นั่นแหละ
แค่นั้นแหละ ไม่ต้อง
นี่เดินมาแล้ว
เกี่ยวฝั่งนี้ เพราะ ข้างในเป็นนาตาบอดไง
อ๋อครับ
อ่า
อันนี้เสียคริส
ไม่มีทางเด็ดนะ
อ่า กับเจ้า ร้อยห้าบ้าพลัง นี่ไม่ต้องขึ้นเทรลเลอร์ครับเดินมาเลยครับ
มาเลย
เอ้า ทางโน้นก็รถเกี่ยวตัวนู่นน่ะ สวัสดีครับ
เอาอีกแล้ว
<laughs>
โอ้ย
เอา
กาตู้เจ้าโม ผมชอบมีปันนั่นเนี่ย
นี่ก็ข้าวก็ไม่หนาเท่าไหร่นะครับนี่ก็ถือว่าจวดจ้าแน่นอน วันนี้ตีคู่นะครับตีคู่ เกี่ยวคู่กัน
เดี๋ยวกูวันแต่ โยกไปนู่นเท่าแก่เด้อ
ครับครับครับ
เออโอเค
นี่ วิ่งสบายๆเลยครับนี่ข้าวแบบนี้ ดินมันแห้งครับแต่ว่ามันจะเลี้ยวยากหน่อย ปีนี้ไม่ได้หนูเลยครับ เออ จวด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  วันสองวันนี้ก็น่าจะหมดข้าวแล้ว เดี๋ยวเราก็เตรียม เรื่องแมคโครนะครับตอนนี้ก็ให้ช่างเขามา ดูนะครับ ว่าจะต้องเปลี่ยนอะไรตัวไหนบ้าง เริ่มที่จะเตรียมแมคโครต่อแล้ว ส่วนทางนั้นก็ โรเบิร์ต เปิดหน้าไว้แล้วเสียคิดไล่ตามเลยครับ เดี๋ยวตามไปเลย อยู่ นาบิ่งน้อยๆครับ เอ็มได้ยินเสียงอะไรแฟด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 นั่นนะ เจอข้าวบางยืนอย่างนี้ก็ สบายครับถึงแม้ว่าจะบิ่งเล็กแต่ว่าก็ แจ๋วเลย แป๊บเดียวแล้วครับสองคัน พูดปาดพูดปาดเดี๋ยวเสร็จแล้ว ยังไม่ได้เช็คจำนวนไร่นะครับปีนี้ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จก็เริ่มเช็คจำนวนไร่แล้วก็เดินไล่เก็บเงินเก็บตังค์กันครับ ยังไม่รู้ว่าจะจบอยู่ที่ กี่ไร่นะครับ บริหารโดยเสียคริส พาลูกน้องโรเบิร์ตนะครับนี่ลุย ตั้งแต่กขสิบห้านะครับกขสิบห้าก็ไปอยู่โซน บ้านจรวย บ้านอะไรลูกโลกอะไร อยู่ที่ปราสาทสุรินทร์นะครับ อันนี้ก็มาลุยอยู่โซน ตำบลห้วยเสลา โอ้เกี่ยวถึงรากเลย เกี่ยวยันราก บางๆอย่างนี้ก็ สบาย เอาฝั่งโน้นยันมา เอ้ นี่ยันมาเจอคูโบต้า ส่วนตอนนี้ก็โรเบิร์ตกับคริสดินดวน คริสดินระเบิด อันนี้โรเบิร์ตลุยก่อนครับเพราะว่าเสียคิดไปบ้าน โรเบิร์ตก็อยู่ใกล้หน้างานก็ลุยก่อนเลยเปิดหน้ารอ นี่คันใหม่ครับคันใหม่ ขับโดยโรเบิร์ตโรเบิร์ต โอ้ สนุกครับขับสองคันอย่างเงี้ยไล่กันสนุก แต่ถ้าแยกกันเกี่ยวนี่ไม่ค่อยได้งานครับ ต้องเกี่ยวไล่กันอย่างนี้แหละ สิบไร่ก็ลงเลยห้าไร่ก็ลงเสร็จเจ้านี้ก็โตอีกเจ้าไปเลย เกี่ยวด้วยกันมันระทึกดี เนี่ยข้าวบางๆ นี่แต่ละหน้าไปก็ถือว่าไปใหญ่เหมือนกันครับนี่ดูครับกินแต่ละหน้า ปีนี้น่าจะได้ลงดินไอ้ลง เกี่ยวข้าวเสร็จก็ไมโครต่อน่าจะได้ลง ดินก็จะแห้งพอดีแหละครับ เนี่ยดูตาม ดินแล้วน่าจะแห้ง เอาจัดไปครับใกล้จะหมดฤดูกาลแล้วสู้ๆอีกไม่กี่วันวันสองวันนี้ก็น่าจะจบแล้ว ฤดูกาลของรถเกี่ยวครับใกล้จะหมดลงแล้ว อ๋อฝากติดตามด้วยนะครับช่องดัมซิ่งดินระเบิดครับ สวัสดีครับ